สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raina 65 นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำพิซซ่าขนมปังชีสยืดค่ะเพื่อนๆ จะพาเพื่อนๆมาดูวัตถุดิบนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเราก็จะมีขนมปังเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ บ้านเราจะหาง่ายนะคะเพื่อนๆนะ ขนมปังเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ หาซื้อได้ง่ายค่ะ ที่เซเว่นก็มีค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีฮอทดอกค่ะเพื่อนๆ ฮอทดอกค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบฮอทดอกก็ใช้เป็นปูอัดก็ได้นะคะ ซื้อเป็นปูอัดค่ะ มาทำก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีมะกอกค่ะเพื่อนๆ มะกอกเขียวหรือโอลีฟค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชีสค่ะ ชีสก้อนค่ะเพื่อนๆ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ไว้โรยหน้าขนมปังค่ะ ต่อมาก็จะมีมายองเนสค่ะเพื่อนๆ มายองเนส แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็ใบนี้ไว้โรยหน้าค่ะ เป็นผักค่ะ แล้วก็ชีสขูดค่ะเพื่อนๆ ไว้โรยหน้าเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ชีสขูด โอเคนะคะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศค่ะเพื่อนๆ โรยเข้าไปเลย ง่ายค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้ง่ายค่ะ ใครๆก็ทำได้ เพื่อนๆลองมาทำดูนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็เอาช้อนนี่ก็ได้ค่ะ ทาทั่วให้ครบขนมปังนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ทาให้ครบเลย ให้เต็มไปเลยค่ะ จะออกมาหน้าตาสีสันสวยดีค่ะ ทาให้ครบนี่นะคะ ทั้งสองแผ่นเลยนะคะเพื่อนๆ ทาให้ครบนี่เลย เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะเมนูนี้ แค่มีวัตถุดิบไม่กี่อย่างเองค่ะเพื่อนๆ ต่อมาก็มายองเนสค่ะเพื่อนๆ บีบใส่ไม่เยอะค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดนี้ค่ะ แล้วก็มาทาให้ครบเหมือนกันค่ะ เหมือนซอสมะเขือเทศเมื่อกี้ค่ะเพื่อนๆ ทาให้ครบเลย ให้เต็มนี่เลยค่ะ โอเค เต็มแล้วอันนี้ อันที่สองค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ โอเคนะคะ ทาครบแล้วค่ะ ถัดมาเราก็จะมาเอาฮอทดอกค่ะเพื่อนๆ ใส่โรยหน้าค่ะ ใส่ให้เต็มนี่เลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย เมนูง่ายๆค่ะเพื่อนๆ วัตถุดิบก็หาง่ายค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมาก ใส่ให้เต็มนี่เลยค่ะ ใส่เข้าไป โอเคนะคะ คิดว่า แล้วก็มาใส่โอลีฟเข้าไปค่ะ ใส่เกลือก่อนก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยค่ะ จะได้มี รสชาตินิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่นิดหน่อยค่ะ พอ รสชาตินิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ โอเค ใส่นี่เข้าไปค่ะ เหมือนผักค่ะเพื่อนๆ ใส่ไม่เยอะเหมือนกันค่ะ ใส่นิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่โอลีฟค่ะเพื่อนๆ วางไปเลย วางตรงไหนก็ได้ค่ะ โอ มะกอกเนี่ยแล้วแต่ตามใจเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ความชอบค่ะเพื่อนๆ ถ้าคนไหนชอบเยอะก็ใส่เยอะค่ะ แล้วแต่ค่ะ เห็นไหมคะ ต่อจากนั้นก็ใส่ เอามือจับ มือล้างสะอาดเลยนะคะ จับมือจับได้ค่ะ ใส่ชีสค่ะ ชีสก้อนค่ะ ชีสโมโนเซลล่าค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย โรยหน้าไปเลยค่ะ ใส่ให้เต็มนี่เลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นก็มาใส่ชีสขูดค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใช้ชีสขูดค่ะเพื่อนๆ โรยเลยนะคะ โรยให้เต็มนี่เลยค่ะ ให้เต็มขนมปังเลยค่ะ จะได้แบบหน้าตาออกมาสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ โรยให้เต็มเลย เห็นไหมคะ พอสุกแล้วหน้าตาจะได้แบบชีสเยิ้มๆค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เต็มแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ โอเคนะคะ ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเอาไปอบในเตาอบค่ะ เปิดไฟเตาอบประมาณ 180 องศาค่ะ แล้วก็อบประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ไม่ต้องอบนานนะคะ พอให้มีสีสวย สีสันสวยค่ะ โอเคนะคะ อีกประมาณ 10 หรือ 15 นาทีค่อยมาเจอกันค่ะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อบประมาณ 15 นาที ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อุ้ยร้อนค่ะเพื่อนๆ เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมเลยค่ะ เห็นไหมคะ ชีสหอมหอมเชียว เห็นไหมคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ทำง่ายๆกับเพื่อนอร่อยด้วยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ